สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการติดตั้ง MyPCU ตอนที่ 2 นะครับ ต่อจากตอนแรกที่เราติดตั้ง MySQL ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่ 2 นี้ก็จะเป็นการสอนการติดตั้งไฟล์ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก่อนที่จะเริ่มมีการติดตั้ง MyPCU นะครับ เนื่องจากว่าการจะใช้ MyPCU ได้นั้นนะครับ จะต้องมีการติดตั้งไฟล์ของ Windows นะครับ ให้สมบูรณ์ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนดูกันนะครับ ไฟล์สำหรับติดตั้งไฟล์ที่เกี่ยวข้องนะครับ จะอยู่ในหน้าเว็บ MyPCU อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดาวน์โหลดที่หน้าเว็บ MyPCU ให้นะครับ ก็เข้าไปที่ mypcu.in.th ตัวนี้นะครับ คลิกไปที่ MyPCU นะครับ ไฟล์ที่จะใช้ในการติดตั้งนะครับ ทั้งหมดก็จะอยู่ตัวนี้นะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น .NET Framework นะครับนะซึ่งก็จะมีให้เลือก 2 เวอร์ชันนะครับ 4.0 กับ 4.5 นะครับ ต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเป็น Windows XP นะครับ จะใช้ได้แค่ 4.0 นะครับ แต่ถ้าเป็น Windows 7 ขึ้นไปนะครับ ก็จะใช้ 4.5 ขึ้นไปนะครับ เราก็คลิกไปนะครับ ดาวน์โหลดมานะครับ ระบบก็จะ ไปที่หน้าของ Microsoft นะครับ แล้วก็ไปคลิกดาวน์โหลดมานะครับ ส่วนไฟล์อื่นๆ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาให้หมดนะครับ ตัวที่จะต้องดาวน์โหลดก็มีนี้นะครับ ก็คือตัว Net Frameworks นะครับ SQL C Clear Type ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวฟอนต์นะครับสำหรับใช้ในรายงานของ MyPCU นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ดาวน์โหลดมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็คลายซิปออกมานิดนึงนะครับ ก็จะได้ ไฟล์ที่ใช้ในการติดตั้งในนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ฟอนต์ที่ใช้ในการติดตั้งนะครับ เริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งตัว Net Framework ก่อนนะครับ ผมก็จะติดตั้งเลยนะครับ ถ้าเราติดตั้ง Net Framework แล้วนะครับ ถ้าในเครื่องนี้มีอยู่แล้วนะครับ โดยปกติถ้าเราใช้ Windows ที่มีการอัปเดตเป็นประจำนะครับ ตัว Windows ก็จะมี Net Framework อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง เมื่อเราติดตั้งแล้วเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ผมจะให้ดูนิดหนึ่งนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดในเครื่องเรามี Net Framework อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราก็แค่กดปิดไปเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าในเครื่องเราไม่มี Net Framework อยู่นะครับนะ ระบบก็จะขึ้นหน้าจอให้เราทำการติดตั้ง Net Framework นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอลักษณะแบบนี้นะครับ ผม ใช้เวอร์ชัน 4.6 นะครับ เนื่องจากว่าในเครื่องนี้มี 4.5 แล้วนะครับนะ ปึ๊บก็ติ๊กไปนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็กด install นะครับ ระบบก็จะทำการติดตั้งตัว Net Framework ให้นะครับหลังจากเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย บางเครื่อง ระบบก็อาจจะบอกให้ restart เครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยติดตั้งตัวอื่นๆต่อไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ ครับการติดตั้งตัว Net Framework ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ อันนี้ผมตัดมาตอนที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ เราก็กด finish ไปนะครับ จากนั้นไฟล์ต่อไปนะครับ อันนี้โปรแกรมจะให้ restart นะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตัวต่อไปที่จะต้องติดตั้งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับนะ ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ชื่อว่า for MyPCU ไฟล์ที่เปิดเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะมีไฟล์ติดตั้ง 2 ไฟล์นะครับ ห้าม สลับกันนะครับ ต้องติดตั้งตามที่ผมบอกก่อน ตัวแรกที่จะติดนี่ก็คือ ตัว SQL นะครับ ที่ Secure Type นะครับ ตัวนี้เป็นสำหรับเครื่องที่เป็น 64 บิตนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเป็น 32 บิตนะครับ เครื่องนี้เป็น 64 บิต เดี๋ยวผมจะติดตั้งตัวนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็กด next ไป นะครับ แล้วก็ accept นะครับ แล้วก็กด next ไป จากนั้นก็กด install นะครับ เสร็จแล้ว 1 ตัวนะครับ ต่อมาก็คือ report viewer อันนี้ใช้สำหรับดูรายงานใน MyPCU นะครับ เช่นเดียวกันกด next ไปนะครับ ครับเช่นเดียวกันนะครับ ไฟล์นี้ถ้าเกิดมันมีอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ โปรแกรม Windows ก็จะเตือน นะครับแบบนี้นะครับว่า มีอยู่แล้วนะครับ ต้องการจะ repair หรือ remove นะครับอาจจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องติดตั้ง cancel ไปนะครับ หรือถ้าต้องการไม่แน่ใจว่าที่มีอยู่อาจจะไม่สมบูรณ์เราอาจจะกดเลือกเป็น repair ตัวนี้นะครับ แล้วกด next ไปแล้ว install เหมือนปกติ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการนำฟอนต์นะครับไปใส่ไว้ใน Windows เพื่อที่จะใช้ในการดูรายงานของตัว MyPCU นะครับวันนี้ผมคลายซิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดเข้าไปข้างในก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ไฟล์ วิธีการนะครับก็คือเลือกทั้งหมดนี้นะครับ จากนั้นก็นะครับไปที่คัดลอก นะครับ แล้วเราก็ไปที่ไดรฟ์ C นะครับ ไปที่ Windows นะครับ หาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Font ครับ จากนั้นก็คลิกขวาที่ว่างๆนะครับ แล้วก็ วางลงมานะครับ นะครับก็จะเป็นการเอาฟอนต์นะครับไปวาง ไว้ในเครื่อง หรือใน Windows นะครับเพื่อที่จะใช้ดูรายงานของตัว MyPCU นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการติดตั้งนะครับไฟล์ที่เกี่ยวข้องที่เตรียมก่อนที่จะติดตั้ง MyPCU นะครับเดี๋ยว เราจะมาดูในตอนต่อไปนะครับสำหรับการติดตั้ง MyPCU ในตอนที่ 3 นะครับ